สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศี เลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ
อาจารย์ก้อยไม่ได้อัดหลายเทปนะครับบางทีก็เบลอๆนะครับโอเค
ไม่ใช่ปกติเรา อัดเลขจักรราศีก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่เอาไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับรอบนี้ยังไงก็ต้องพูดถึงรอบที่แล้วด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวรอบนี้จะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี 2565 นะครับอาจารย์ต้องขอเลื่อนจากวันที่กำหนดการเดิมไว้แล้วนะครับมาเป็นวันใหม่นะครับคือวันที่
8 9 10 มีนาค่ะทีนี้ 8 9 10 มีนามันจะตรงกับวันอังคารพุธพฤหัสนะคะคร่อมตรงกลางพอดีเลย
เรามีเหตุผลทำไมเราต้องไปวันธรรมดาอาจารย์ก้อย
เราก็จะหลีกเลี่ยงผู้คนที่แออัดนะคะก็คือเราจะทำพิธีกรรมกันเหมือนเดิมนะคะวันแรกวันที่
นั่นเอง
8 เนี่ยเราจะทำพิธีกรรมกันก็คือทั้งปัดชงก่อนช่วงเช้าพิธีทางจีนนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะเป็นพิธีทางไทยนะคะทำพิธีกรรมตัดเคราะห์แต๊บแต๊บแต๊บ
ครับตัดทั้งสองศาสตร์ทั้งไทยและจีนทั้งจีนและไทยไทยจีนจีนไทยนะครับตามต่อไปด้วยเดินทางกลับไปที่กำแพงเพชรเราไปต่อด้วยพิธีกรรม
ค่ะ ค่ะ
ลอดมีดหมอ
เรียกว่ามีดหมอนี่
นะครับ ล้างอาถรรพ์
ล้างอาถรรพ์ได้นะคะคิดดูสิเราต้องไปลอดมีดหมอเนี่ยมีดจะใหญ่ขนาดไหน
นะครับ
มีดจะใหญ่ขนาดไหนนอกจากนั้นยังมีอะไรดีอีกที่นี่อาจารย์
ครับเราไปชมวัดอุโบสถที่สวยงามนะครับเราไปดูกันว่าตรงนี้สวยงามอย่างไงแปลกตาจุดนี้เรายังไม่เคยพาท่านผู้ชมไปใช่ไหมครับอาจารย์ก้อย
ที่นี่ยังไม่มีใครเคยไปค่ะ
ครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะพาต่อไปที่ เราไปพักกันที่
สุโขทัย
สุโขทัยต่อเลยนะครับผมสุโขทัยนี่นอกจากเราจะไปถวายพระไตรจีวรให้กับหลักเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองขอมานะครับรอบนี้เราก็จะไปจัดให้เพิ่มนะครับเมื่อจัดให้เพิ่มก็ประทานพรขอทรท่านนะครับไปเสริมดวงให้ปังกันต่อนะครับไปจกทรัพย์ล้วงทรัพย์ไปโกบโกยทรัพย์กันน้ำตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับผม แล้ว
หลักเมืองก็บอกแล้วว่ามันเสริมในเรื่องของความมั่นคง
มั่นคง เราจะพากันไปทุกที่ที่เทวดาองค์นั้น มาให้พรเราได้สำเร็จได้ไวใช่ไหมครับอาจารย์ก้อย
ใช่ค่ะ
ครับคือเราจะไปที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยมันเยอะแต่ว่าเทวดาอยู่เยอะแยะแต่เทวดานั้นจะให้พรเราได้สำเร็จหรือเปล่าเราต้องไปหาให้ถูกจุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่ที่อาจารย์ไปอาจารย์ก็ไปสื่อแล้วว่าไปทำแล้วจะกลับมาแล้วดีไปขอพรแล้วกลับมาก็จะปังนะครับ แล้วก็ไปถ่ายกับความสวยงามของวัดด้วยนะครับ ครับสถานที่อื่นแล้วต้องขออุบไปอีกเหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยวก็ไปชมความสวยงามกันต่อนะครับพิธีนี้ถ้าสนใจอยากจะร่วมเดินทางไปด้วยรีบด่วนนะครับอะไรก็ต้องรีบอะไรก็ต้องด่วนเพราะเราต้องการแย่งชิงกับชาวบ้านเขานะครับ ในการพักเพิกด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่ฝากรายชื่อมานะครับไม่สามารถเอาตัวมาได้นะครับอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไปไม่สะดวกนะครับสามารถฝากรายชื่อใช้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับทำกระทำแทนตัวให้ท่านทุกท่านนะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
4,500 บาท
ทำพิธีตัวเท่าไหร่ครับอาจารย์ก้อย
ไม่ใช่ 1,700 บาทค่ะ
ครับ 4,500 นั่นคือตัวเดินทางไปด้วยนะครับไปพักผ่อนอันนั้น
ค่ะไปเดินทางไปเที่ยว3 วัน 2 คืน
ไปรีแลกซ์ไปชาร์จพลังไปเอาความโชคดีกลับมานะครับนั่นแหละไปกับอาจารย์แล้วทำไมกลับมาแล้วโชคดีมันตรงนี้นะครับนี่คือตรงนี้คือความสำคัญที่เราทำกันนะครับก็พิธีดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดครับ
มาดูกันก่อนนะคะรอบที่แล้ว 25 กุมภาพันธ์ 2565 อาจารย์พงศกรให้เลข 1483709 นะคะ ก็เลิกบนออก 347 เลิกล่างออก 73 ค่ะเข้าทั้งเลิกบนและเลิกล่าง
ปรากฏ ครับเข้าเลิกบน3ตัวนะครับก็คือเข้า3
ค่ะ
4 7ในชุดมี3
347
4 7นะครับแล้วเลิกล่างก็คือ7 3อีกก็เฮงปังดังรวยนะครับผมก็เฮงกันไปนะครับเฮงเฮงปังปังแถมยังไปเข้าเลิกล่าง ของตัวหลักแสนหลักหน่วยด้วยนะเนี่ยก็ 8ดูดีเนี่ยนะ9กับ8มีครบมากเลยครับรอบที่แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจมากนะครับ
ค่ะ
ก็เฮงปังดังรวยกันไปนะครับส่วนรอบนี้นะครับจากการคำนวณดวงดาวทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์แล้วนะครับ เราก็หาจุดพิกัดกันเรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับมันจะมีดวงดาวด้วยกันทั้งหมดดังต่อไปนี้ครับดาวดวงที่1ได้แก่ดาวศุกร์ครับ
เลข 6 ค่ะ
ดวงที่2ดาวพุธครับ
เลข 4 ค่ะ
ดาวพฤหัสครับ
เลข 5 ค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลข 2ค่ะ
ดาวมฤตยูครับ
เลข 0ค่ะ
ดาวเกตครับ
เลข 9 ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลข 3 ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวก่อนนะครับผมจะจับคู่ดาวทุกคู่เลยครับอาจารย์ก้อยครับเริ่มจากดาวพุธครับ
เลข 4 นะคะจับคู่ได้เป็น 46 45 42 40 49 และ 43 ค่ะ
ดาวต่อมาดาวศุกร์ครับ
เลข 6 นะคะจับคู่ได้เป็น 65 62 60 63 และ 69 ค่ะ
ช้าๆนิดนึงนะครับอาจารย์ก้อยดาวต่อมาดาวพฤหัสบดีครับ
เลข 5 นะคะจับคู่ได้เป็น 52 50 59 53 ค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
จับคู่ได้เป็น 20 29 และ 23 ค่ะ
มฤตยูครับ
เป็น 09 และ 03 ค่ะ
ครับคู่สุดท้ายครับ
93 ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าดาวตัวไหนอ่อนองศาแก่องศาอย่างไรนะครับดาวที่อยู่ในกลุ่มแก่องศามีด้วยกันทั้งหมด3ดวงนั่นคือดาวตัวแรกคือมฤตยูครับ
เลข 0 ค่ะ
25 องศา32 ลิบดาจำดีๆนะครับเลข0 25 องศานะครับดาวดวงต่อมาคือดาวเกตครับ
เลข9ค่ะ
25 องศา32 ลิบดาเช่นกันชนกันกับดาวศูนย์เลยทับกันเลยพอดีเป๊ะๆนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะนะครับดาวดวงสุดท้ายที่แก่องศาอีกดวงก็คือดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
27 องศา28 ลิบดาครับ ดาวศูนย์ดาว9 25 องศาเท่านั้นดาว4 27 องศาเพราะฉะนั้นแล้วดาวแก่องศามีด้วยกันทั้งหมด3ดวงดังต่อไปนี้นะครับ เรามาดูต่อกันที่ดาวอ่อนองศานะครับมีด้วยกันทั้งหมด2ดวงดาวดวงแรกคือดาวอังคารครับ เลขอะไรครับ
เลข3ค่ะ
1 องศา22 ลิบดาครับผม ดาวดวงที่2คือดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
ครับ2 องศา32 ลิบดา เมื่อรู้ดาวแก่อ่อนองศาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราต้องมากองดาวเด่นครับกองดาวเด่นในสูตรตัวนี้นะครับดาวเด่นดังต่อไปนี้นะครับมีด้วยกันหมด2ดวงครับดวงแรกคือดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
ดวงที่2คือดาวศุกร์ครับ
ดาวศุกร์เลข6ค่ะ
ค่ะ3กับ6ต้องมา1ตัวนะครับ ถ้า3มาอาจารย์ก้อยจับคู่เลยครับ
3มาจับคู่ได้เป็น32 36 35 30 34 39ค่ะ
ครับถ้าดาวศุกร์มา
ศุกร์มาจับคู่ได้เป็น62 64 69 60และ65ค่ะ
ครับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับ3กับ6มา1ตัวนะครับท่านก็เอาดูไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนดาวดับอาจารย์ใส่ไว้ให้แล้วเลขที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนานะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ขอฝากพิธีดีๆอย่างตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปีไว้ด้วยนะคะเราจะจัดกันวันอังคารพุธพฤหัสที่ 8 9 10 มีนาคม 2565 ค่ะ ท่านใดสนใจก็จะร่วมเดินทางหรือฝากรายชื่อก็เชิญได้นะคะยังเปิดรับอยู่อีก7ท่านเท่านั้นค่ะสำหรับการฝากรายชื่อนะคะ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีโชคลาภกันตลอดไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ